สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะก็ไม่กี่วันก็จะจบเดือนกุมภาพันธ์ครับเข้าสู่เดือนที่สามนั่นคือเดือนมีนาคมนะครับผมนะมาอัปเดตกันนิดนึงสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับผมได้รับสิทธิประโยชน์เดือนมีนาคมอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับเริ่มจากนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมนะวันที่แปดมีนาคมวันที่ยี่สิบเก้ารวมไปถึงนะครับในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี่ต้องบอกว่าทางด้านของนะครับเงินช่วยเหลือยังชีพ จ่ายเป็นเดือนแรกนะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับอ่ะก็รับเยอะสุดเลยนะผู้สูงอายุมาดูกันว่า รับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงกันทีละตัวนะนะครับเราเริ่มจากนะครับภาพรวมนิดนึงนะครับสำหรับเดือนมีนาคมนะนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะมีในวันที่หนึ่งเนี่ยเรารับทราบดีครับเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทโอนเข้าบัตรประชาชนนะใช้ปกติครับในเรื่องของค่าเดินทางครับเหมารวมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่าก๊าซหุงต้มนะครับผมก็เป็นช่วงของไตรมาสที่หนึ่ง แปดสิบบาทนะครับมกรากุมภามีนาก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเลยเดือนมีนาไปก็จะตัดเนาะเป็นรอบของไตรมาสที่สองแล้วนะครับ กลุ่มเปราะบางนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการ มาเร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับเดือนมีนาคมนะก็มาวันที่แปดมีนาคมครับโอนเข้าตามปกติเงินอุดหนุนเด็กครับหกร้อยบาทนะครับเงินเบี้ยผู้สูงอายุยังจ่ายเป็นเรทอัตรานะครับแบบขั้นบันไดนะตามช่วงอายุเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน บาทซึ่งเรามีการติดตามข่าวสารใช่ไหมทางด้านของรัฐบาลเนี่ยจะมีการปรับนะครับในเรื่องของกลุ่มผู้ที่ได้รับนะครับความช่วยเหลือคือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับมีอัตราการจ่ายแบบทั่วหน้าก็คือเท่ากันนะครับอันนี้เดี๋ยวติดตามข้อมูลให้รวมไปถึงนะครับในวันที่แปดมีนาคมครับก็คือเบี้ยผู้พิการ หนึ่งพัน บาทนะครับที่นะอายุนะครับต่ำกว่าสิบแปดปีแล้วก็สิบแปดปีขึ้นไปก็ได้รับแปดร้อยบาทนะครับค่าไฟฟ้านะครับค่าน้ำประปานะครับผมอันนี้ก็ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับส่วนลดนะครับค่าไฟฟ้าเนี่ย นะครับไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทส่วนค่าน้ำประปาครับไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้ก็จะเป็น รูปแบบที่มีการช่วยเหลือผ่านทางด้านของบินโดยตรงนะถ้าใครได้รับสิทธิ์อยู่แล้วส่วนท่านไหนนะครับผมได้รับสิทธิ์แต่ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะยังไงก็มาดูช่องเราได้นะครับมีรายละเอียดอยู่ใน playlist ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็มีวิธีการทำอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงในเรื่องของนะครับวันที่ยี่สิบนะครับมีนาคมผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือเบี้ยเพิ่มเติมของผู้พิการนะฮะจากเดิมวันที่แปดได้รับอยู่ที่แปดร้อยบาทใช่ไหมนะก็คือมี บัตรผู้พิการแล้ว แถมยังนะครับได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะอันนี้ก็จะได้รับเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับเป็น หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับผมนะสำหรับในเรื่องของข้อมูลที่นะครับดำเนินการติดตามให้นะครับเขาก็จะจ่ายอัตราเดียวใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทละนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับกลุ่มผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า ที่นะครับผมนะตรงตามเงื่อนไขการจ่ายนะเกี่ยวกับเงินสมทบก็จะได้รับนะครับนะบุตรหนึ่งคนเนี่ยก็คือ แปดร้อย บาท สูงสุดครับก็คือ สาม คนที่สามารถยื่นนะครับได้ เพราะฉะนั้น แปดร้อย คูณ สาม ก็อยู่ที่สูงสุดครับ สองพันสี่ร้อย บาทสำหรับเงินนะครับส่งเคราะห์บุตรอ่านี่ก็คือเป็นภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบางนะครับรวมไปถึงในเรื่องของอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า นะครับ เรามาดูต่อนิดนึงนะครับอันนี้ขยายให้ดูว่ากลุ่มเปราะบางที่บอกว่ามาเร็วที่สุดนะครับนะก็คือวันที่แปดนะก็คือวันศุกร์ที่แปดมีนาคมนะครับก็จะมีการโอนเงินเข้าให้สามกลุ่มด้วยกันก็คือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับหกร้อยบาทนะนะครับส่วนตัวนี้นะครับที่ติดตามที่เคยแจ้งไปในนะครับช่องของเราก็คือว่าเขาจะมีการนะครับผมจ่ายให้ทั้งหมดเลยนะสำหรับผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า นะครับซึ่งอยู่ที่ฐานรายได้ที่ยากจนนะเป็นเขาเรียกว่าเส้นเกณฑ์รายได้ยากจนนะครับก็จะได้รับในเรื่องของเงินอุดหนุนช่วยเหลือการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตรงนี้เพิ่มเติมนะครับครบกับนะทุกท่านเลยอ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลเดี๋ยวไงติดตามให้ต่อนะครับส่วนกลุ่มผู้พิการนะครับผมก็จะมีการปรับใหม่ซึ่งก็มีการเห็นชอบจากคณะกรรมการแล้วก็เดี๋ยวมีการติดตามชมกันต่อในสเต็ปหรือขั้นตอนถัดไปนะครับปัจจุบันยังมีจ่ายอยู่สองนะครับกลุ่มก็คือกลุ่มผู้ที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็รับ หนึ่งพัน บาทถูกไหมแล้วก็มากกว่านะครับผมนะสิบแปดปีนะก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกสองร้อยบาทแต่ว่าวันที่แปดมีนาคมก็จะได้รับแปดร้อยบาทเสียก่อนนะครับมาดูกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่อายุหกสิบปีขึ้นไปครับแบบขั้นบันไดตามปกติในการจ่ายปัจจุบันอนาคตนะครับจะได้หรือเปล่าสำหรับในเรื่องของการจ่ายเรทเดียวที่เท่ากันทุกช่วงกลุ่มอายุนะครับปัจจุบันครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้รับหกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเจ็ดร้อยบาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับแปดร้อยบาทแล้วก็ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาทนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการจ่ายนะการเยียวยาช่วยเหลือสำหรับกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของเกี่ยวกับนะครับสวัสดิการแห่งรัฐก็คือบัตรนะครับประจำเดือนมีนาคม อันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับสำหรับเงินเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้เขาก็ระบุอย่างนี้นิดนึงนะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับเป็นผู้พิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการครับก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับที่ยืนยันตัวตนนะครับระหว่างที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับปี หกหก ถึง ยี่สิบหก มกราคมปี หกเจ็ด อันนี้จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะครับการโอนเงินก็จะผ่านนะครับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยบัตรประชาชน สิบสาม หลักครับหรือผู้รับมอบอำนาจนะครับที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนั่นเองอ่านะครับผมนี่ก็จะเป็นข้อมูลที่แจ้งกันนะครับสำหรับในเรื่องของนะครับเดือนมีนาคมนี้ฮะระบุชัดเจนนะครับเกี่ยวกับวันโอนเงินก็คือ สิบเอ็ด มีนาคมปี หกเจ็ด นะครับกรมบัญชีกลางจ่ายเงินสงเคราะห์ปี หกเจ็ด เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา เก้า เดือนก็คือมกราคมจนถึงกันยายนปี หกเจ็ด นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการเกิดหรือช่วงอายุต่างๆนะครับรบกวนดูตรงนี้คือช่องนี้นะครับผมแล้วก็เดือนที่ได้รับสิทธิ์เขาจะมีกำหนดเพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคมปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับก็จะได้รับเต็มเลยก็คือสูงสุดคือ เก้าร้อย บาทแต่ว่าสำหรับนะครับการทยอยจ่ายเนี่ยเขาก็จ่าย สาม เดือนเนี่ยนะครับผมเดือนละร้อย สาม เดือนก็คือ สามร้อย ถูกป่ะนะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลประกอบแล้วกันนะเพราะฉะนั้นในรอบนะครับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมหรือเดือนมีนาคมที่จะมีการโอนเงินให้ในส่วนของเงินสงเคราะห์นะนะครับก็จะโอนเข้าให้ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับรับเท่าไหร่ก็จะรับ สามร้อย บาทตรงนี้นะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดในระหว่างช่วงนะครับผมตามช่วงนี้นะก็จะได้รับนะครับในเดือนของมีนาคมคือ สองร้อย ช่วงนี้รับ หนึ่งร้อย อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็แต่ละเดือนก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวยังไงนะครับผมมีการอธิบายนะครับในแต่ละช่วงเดือนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสำหรับที่จะได้รับเดือนมีนาคมในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยนะฮะก็จะได้รับนะครับผมนะซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่เท่ากันนะต้องดูตามช่วงอายุตรงนี้ด้วยนะครับมันจะมีโอนนะครับผมเดือนมีนาคมเนี่ยไม่ใช่แค่วันที่ สิบเอ็ด นะเขาโอนวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมโอนวันที่ สิบสอง มีนาคมแล้วก็โอนวันที่ สิบสาม มีนาคมเลยเพราะฉะนั้น สาม วันเนี่ยนะครับใครที่เกิดนะครับในช่วงดังกล่าวนี้นะก็จะได้รับการโอนเงินเข้าให้ตามนะครับผมที่ระบุไว้นะฮะก็คือช่วงอายุเป็นตัวกำหนดก็จะได้รับสิทธิ์เงินนะตามจำนวนเดือนที่นะครับแจ้งระบุไว้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะยังไงก็ดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับในเรื่องของผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า นะครับผมแน่นอนว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมกุมภาพันธ์นะส่วนเดือนมีนาคมนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าจริงๆเนี่ยมี สามสิบเอ็ด วันแต่ว่ามันตรงกับเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีการโอนเงินก่อนนะครับก็คือวันศุกร์ก็คือ ยี่สิบเก้า มีนาคมเช่นเดียวกันนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่วันนี้นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับสำหรับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีกลุ่มเปราะบางนะครับผมนะเบี้ยเพิ่มเติมผู้สูงอายุรวมไปถึงในเรื่องของอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า นะก็จะเป็นภาพสรุปนะครับประจำเดือนมีนาคมประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ